ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็เอาเว็บขุดออฟไลน์มาฝากอีกแล้วนะครับผม ในส่วนของ ขุดออฟไลน์ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กดติดตามผมมาตลอดนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและติดตามใหม่นะครับผม ในส่วนของเพื่อนๆที่หาเว็บเคลมดีๆนะครับก็มาเลื่อนดูได้เลยนะครับผม ผมก็ลงไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็ลงไว้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ผมก็เคยบอกไว้ทุกคลิปนะครับ ที่ผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมคัดกรองมาอย่างดีแล้วนะครับ ถ้าตัวไหนไม่ดีผมจะไม่เอามาแนะนำให้เพื่อนๆทำกันนะครับผม มันจะเป็นการเสียเวลาสำหรับสายฟรีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการสมัครวิธีการ ทำงานสำหรับเว็บ ขุดตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ พอเพื่อนๆคลิกลิงก์มาแล้วนะครับผม หน้าตาเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็ ทำเหมือนตัว Dogs ที่ผมลงนะครับผม มันก็ เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ แต่ส่วนตัวนี้จะเป็นการหาเหรียญบิตคอยน์นะครับผม นี่นะครับ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับผม ให้เพื่อนๆเอาที่อยู่อีเมล Faucetpay ของเพื่อนๆนะครับ มาใส่ในส่วนของช่องนี้นะครับผม แต่ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ห้ามเอาที่อยู่อีเมล ที่ไม่ใช่ อีเมลที่เพื่อนๆสมัครกระเป๋า Faucetpay มาใส่นะครับผม เพื่อนๆใส่ที่อยู่อีเมล Faucetpay ตรงนี้นะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆกดขุดในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเจอหน้าแดชบอร์ดนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาหน้าแดชบอร์ดแล้ว หน้าแดชบอร์ดก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม มันก็เหมือนขุดออฟไลน์ที่ผมเอามาลงนะครับขุด Dogs ออฟไลน์ที่ผมเอามาลงให้นะครับ เหมือนกันนะผมทำทุกอย่างเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม ตอนนี้ยอดเงินในบัญชีที่ผมมีนะครับ นี่ 0.0015 ในส่วนของการขุดนะครับ เขาจะขุดเป็น USD ให้เรานะครับผมจะขุดเป็นเหรียญ USD ให้เรานะครับ การทำกำไรทุกๆ1นาทีนะครับผม ทุกๆ1นาทีนะครับ พอครบ1นาที กำไรที่เราได้จะมาขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ การเก็บสูงสุดนะครับผมจะอยู่ที่ 0.0007 นะครับหรือ 70,000 ซาโตชิ USD นะครับผม นี่ก็พลังขุดของเรานะครับที่เราจะได้รับทุกๆ1นาทีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ได้นะครับผม การเชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้ 15% นะครับ เราจะได้ 15% นะครับผม ค่าคอมมิชชั่นนะครับ เพื่อนก็คัดลอกลิงก์ในส่วนของตรงนี้ไปเชิญเพื่อนได้เลยนะครับ พอตรงนี้ครบ 70,000 ซาโตชิ USD นะครับผมให้เพื่อนกด ทำกำไรตรงนี้นะ พอเพื่อนๆกดทำกำไรเสร็จนะครับ เขาก็จะเด้งมาขึ้น ยอดเงินในบัญชีให้เราตรงนี้นะครับผม ในส่วนของ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกับวิธีการเพิ่มกำลังขุดฟรีนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ แท็บด้านบนนะครับ แท็บด้านบนขวามือนะครับ จากนั้นให้เพื่อน กดเพิ่มกำลังขุดตรงนี้นะครับผม ในส่วนของตัวนี้ก็เพิ่มกำลังขุดฟรีได้นะครับ นี่นะครับผม เขาก็มีให้เราเพิ่ม2 short link ด้วยกันครับ อาจจะเป็นวิธีการทำ short link นะครับผม ให้เพื่อนๆมากดเคลมได้ครับ กดทำ short link นะครับผม ในส่วนของตรงนี้มันจะรีให้เราทุกๆ24ชั่วโมงนะครับ อันนี้นะครับ 1ครั้งนะครับผม ทุกๆ24ชั่วโมงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะเพิ่มพลังขุดก็มาตรงนี้ได้นะครับ ก็ในส่วนของวิธีการถอนนะครับ ก็กดมาที่เดิมเลยนะครับ แท็บด้านบนนะครับ แล้วกดคำว่าถอนหรือ withdraw ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดู ยอดขั้นต่ำการถอนของเขานะครับ นี่นะครับผมยอดขั้นต่ำการถอนนะครับ เรา กดทำกำไรแค่ทีเดียวนะครับ กดทำกำไรแค่ทีเดียวเราก็สามารถถอนได้แล้วนะครับผม ถอนได้ทั้งวันนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาลองถอนให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนถอนเราก็กด ตรงนี้ก่อนนะครับผม2 10 4นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดคลิกในส่วนของช่องนี้นะครับ เลือกเป็น BTC นะครับผม อันนี้นะครับ เลือกเป็น Bitcoin นะครับ แล้วเราก็ใส่จำนวนที่เราจะถอนไปนะครับ <coughs> 0.0015 นะครับ อันนี้นะครับผม จากนั้นก็กดถอนไปได้เลยนะครับ นี่นะครับผมก็ ลองถอนแล้วนะครับ ลองถอนไปยังกระเป๋าแล้วนะครับ นี้ผมถอนครั้งแรกนะครับผม เพราะว่าเว็บมันเพิ่งเปิดใหม่สดๆเลยนะครับ แล้วผมก็มาถอนให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในกระเป๋านะครับ ว่ามันเข้าเลยเปล่านะครับ เลื่อนลงมาดูกันนะครับ ปั๊บ นี่นะครับผม ก็เข้ามาทันทีนะครับ เข้ามาทันทีนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ จะตามผมมาทำนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม ผมก็แนะนำสายฟรีเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่า เป็น ตัวขุดที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆอย่ามาลืมกดทำกำไรนะครับผม ถ้ามันถึงขั้นต่ำแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มากดทำกำไร เขาจะไม่ขุดต่อให้เรานะครับผม เขาจะไม่ เวลาตรงนี้จะหยุดเดินครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มากดทำกำไรนะครับ เมื่อถึงยอดนี้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันผมก็ขอเพื่อนคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปหาคลิปให้เพื่อนๆได้มีทำสำหรับสายฟรีกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ